ขยับเดินครับสั่งฟ้าต้องระวังศอกด้วยครับวงในตีเข่าครับย้ำไปก่อนแล้วปิดเลยครับโอ้โห ต้องหาลูกอื่นมาแก้ครับนี่ครับแข้งซ้ายคืนไปแล้วซ้ายคืนครับ โอ้ดูฮะ อาวุธนี่เร็วครับ
ฟ้าเดินครับเดินศอกไม่โดนเตะซ้ายมาบวกหมัดไม่โดนครับ
ปัญหาขนาดไหนนะครับนี่คือจำนวนอาวุธที่เข้าเป้าบริเวณศีรษะนะครับ โอ้ เน้นตั้งรับเก็บอาวุธโอ้แข้งซ้ายนี่หัวเต็ม
สั่งฟ้าครับเดินเร็วขึ้นครับโอ้โหซ้ายดักไว้ครับฉลามชลเตะขวาไปครับอ่า ขวาไปครับจากฉลามชล ซ้ายดักไว้ครับซ้ายมาดึงหลบคืนด้วยแข้งขวาครับคะแนนออกมาเป็นชนะฉลามชลครับสิบต่อเก้าทั้งสามเสียงเลยครับ เอาครับขยับต่อยครับ
ฉลามชลเนี่ยยี่สิบแข้งครับส่วนสั่งฟ้านี่แปดแข้ง ก็แม้ว่าจะเป็นฝ่ายเดินครับแต่ว่า นี่ครับลูกโต้ของฉลามชลครับยังเกิดขึ้นได้ทุกอย่างนะครับยังออกได้ทุกหน้าครับกับคู่นี้
แต่สังเกต โอ้แล้วเหมือนว่าแตกเพิ่มอีกแล้วครับเอาครับพยายามบอกส่งสัญญาณบอกกรรมการครับ สั่งฟ้าบอกว่าไม่ต้องบอกครับเลือดไหลมาแล้วครับน่าจะบริเวณตีนผมครับ เหนือหน้าผากนี่น่าจะมีอีกแผลหนึ่งครับโอ้โหจะศอกครับ อ่าจะฤาษีบทยาครับเตะซ้ายดักไว้ก่อน
โอ้แผลนี่เริ่มเริ่มจะเข้าตามกันครับเลือด ศอกมาอีกครับมาอาวุธที่เข้าเป้าในยกที่ผ่านมานะครับ ยี่สิบเก้าต่อสิบสี่ครับก็ชัดเจนแล้วครับว่าสถิติที่เก็บมาแต่ว่า สั่งฟ้านี่เป็นฝ่ายเดินฮะ ก็ยังมีความพยายามอยู่ ผู้ชนะคู่นี้นี่ มีประกาศสิทธิ์มาแล้วนะครับต้องเจอกับกระดูกเหล็กนะครับ
ไหลออกมาอีกแล้วครับ โดนเปิดแผลครับ พยายามฮุกซ้ายต่อยขวาเจอดักเตะซ้ายจากฉลามชลแล้วก็วนออกครับคือมั่นใจเลยครับทิ้งการ์ดแล้วก็โยกหลบครับ ของฉลามชลครับ โชว์สายตาเตะขึ้นก้านคอครับ